เฮก
เดี๋ยว
เอาแบบว่าเอา
เร็วเร็วเร็ว มาพร้อม
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะทำไมคุณถึงได้มาขนหนังสือช่วยที่ห้องสมุดมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามคะ
มันมีเพื่อนคนหนึ่งครับ
ยังไง
เขาโทรไปแล้วก็อ้างชื่ออามีนครับ ผมก็วิ่งมาแบบไม่คิดชีวิต
ขอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไหนคนเออไหนอามินคือใคร มีไหมอยู่นี่
มีครับ
คนไหน
ทำไมอ้างชื่ออามีนแล้วคุณถึงมาขนช่วยคะ
เออ
ผมเห็นแก่ผู้หญิงครับ
ช่วยเล่าตั้งแต่ต้นให้ฟังได้ไหมคะว่าเรื่องมันเป็นมายังไงคะ
คือเรื่องมีอยู่ว่านะครับ ตอนนั้นผมก็ ร้านกาแฟแล้วผมตื่นขึ้นมา มันก็มีสายสายหนึ่งนะครับ คุณฝน
ค่ะ
โทรมา
ค่ะ คุณฝนเขาสวยไหมคะ
สวยครับ เขาโทรมาหาแม่ครับแล้วก็เหมือนขอสายผม ผมก็เลยไป ผมก็เลยลงไปหยิบโทรศัพท์นะครับ มานี่เขาก็เลยว่า เออไปขนสมุดช่วยเราหน่อย อยู่ชั้น 5 นะผมก็คิดว่าน้อยๆทีนี้ดูทีนี้ เยอะมากครับ คือ ผมจะไม่ลงมาอย่างนี้อีกแล้วครับ
ไม่ตัวเองหล่อมากวันนี้ แมนมาก แมน
ช่วยแนะนำตัวเองให้หน่อยได้ไหมคะ
สุดยอด แมนมาก
เรียนอยู่คณะไหนสาขาไหนคะ
อ๋อตอนนี้ดำรงตำแหน่งนายกสโมสรนักศึกษา
สโมสรอะไรคะ สโมสรอะไรคะ
ในหลืบศึกษา
มันยังไม่ถึง2 นาทีพูดให้จบ
ครับ ในหลืบศึกษา ในเครือของเราจะเป็นร้านกาแฟ
อ้าวเหรอ
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะช่วยประชาสัมพันธ์ร้านอะไรนะคะร้านอะไรคะ
เป็นร้านกาแฟในหลืบ
อ้าวเหรอ
โอ้คุณเป็นเจ้าของร้านเหรอคะ
ผมเป็นบอสครับ
บอสซู
ชื่อแนะนำตัวเองได้ไหมคะได้ไหมคะคุณจะเป็นเส้นกาแฟร้านมันก็ดี
บอสเหรอ
ใช่ครับ
รสชาติเป็นยังไงกาแฟ
รสชาติกลมกล่อมครับ
กลมกล่อมหวานกลมกล่อม
ใช่ครับ
พ่อบ้านด่าเป็นประจำ
ใช่ครับยาระบายชั้นดีเลยครับ กาแฟร้านนี้ กินทันทีขี้ทันควัน
อะไรนะสโลแกนว่ายังไงนะ
กินทันทีขี้ทันควันครับ
ป้า
two in one
หมอนี่สิดังใน YouTube แม่แท้แน่นอนต้องมีคนถ่ายรูปเอาวันนี้หล่อมากเลยป้าดบอกแล้วอย่าหลงกลให้ถามเนี่ย
ครับ
ยุปีใดลูก
ยุปีหนึ่ง
ป้าดปีหนึ่งกับมึนซ้ำนี่ ไม่ตัวเองพูดดีมากเลยเหมาะสมที่จะเป็นนายกเนาะ นายก เอาจริงๆ หน่วยก้านนี่ โอ้ สุดยอดมาดแมน เท่ ใช่ เอาเหรอ <laughs> ไม่ มีจิตอาสาด้วยนี่ ว่าป๊าด สุดยอดมากเลย ใช่ เป็นผู้ชายที่เท่ ที่หล่อ สมาร์ท ความหล่อนี่ต้องมองข้างหลังไปก่อน แล้วมาดูข้างหน้า ว้าย ข้างหน้ายิ่งหล่อ อีก 7 นาทีลูก อีก 7 นาที <laughs> อีก 7 วิ อีก 7 วิ เอาปิดคลิปให้หน่อย
ช่วยกดไลค์กดแชร์ช่องยูทูบ
ช่องอะไรล่ะ แม่หน่อยสายฮา
แม่หน่อยสายฮาครับ ติดตามผมได้ตลอดนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์